สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับแท็กติกนะครับการหลอกยิงฟรีคิกนะครับแบบ IQ 200ครับอันนี้จะเป็นผมเรียกเองนะ IQ 200 แต่ว่าจะเป็นการหลอกยิงนะครับในกรณีที่ผู้เล่นนะครับเอาตัวมาบังเสานะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจในแต่ละมุมแล้วก็ในแต่ละข้อดีข้อเสียของมันนะครับโอเค โอกาสที่จะเป็นประตูนะครับโอเคครับกรณีที่1นะครับกรณีที่1ครับคือผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับต้องเขาจะเอาตัวมาบังเสาเราหรือเข้ามาทำลายจังหวะเรานะครับกรณีนี้มันถึงจะเกิดลูกสูตรนี้ขึ้นนะครับโอเคนะครับ กรณีที่2ครับเมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามมาบังบอลแล้ว เรามองหาผู้เล่นฝ่ายเรานะครับ ที่วิ่งมาหาช่องนะครับ แล้วเราก็ทำการเบี่ยงไปทางที่ผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งไม่มีคนนะครับ แล้วจบสกอร์นะครับผม3นะครับคำนวณเวลาในการยิงฟรีคิกนะครับฟรีคิกนะจะมีเวลาจำกัดเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่คำนวณเวลานะครับ เรามัวแบบลีลานะครับบอทจะยิงเองนะครับทำให้ลูกสูตรนี้เสียเปล่านะครับ กรณีที่4นะครับเราต้องรอให้ผู้เล่นเราหยุดนิ่งในจุดที่หาช่องก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าผู้เล่นฝ่ายเราจะไม่ขยับเปลี่ยนจุดนะครับ เพื่อให้จะไม่เสียนะครับ ถ้าเกิดเขาขยับเปลี่ยนจุดเราจะส่งบอลไปทิศที่เขาไม่วิ่งนะครับ แล้วเราก็จะเสียลูกยิงฟรีคิกนี้ไปเปล่าๆนะครับ โอเค อธิบายตามความเข้าใจง่ายๆครับ ก็จะมี 1 ต้องเขาต้องมาบังเสาแรก 2 ก็คือเราต้องดูว่าผู้เล่นเราวิ่งมาหาตำแหน่งอย่าง 3 ก็คือเขาหยุดหรือยัง แล้วก็ 4 เราถึงจะทำการส่งแล้วหมุนไปในทิศทางที่ไม่มีผู้เล่นเขาแล้วก็จบสกอร์ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันเบื้องลึกอีกที
Position.
โอเค นี่จะเป็นระยะใกล้นะครับ สังเกตว่าเขาไปปิดแล้วปุ๊บตัวเราเริ่มขยับหาช่องมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราพยายามมองหาว่าอ่ะตัวของเราหาช่องมาถึงจุดยืนหรือยังครับ เมื่อผู้เล่นเราหยุดแล้วเราส่งบอลไปครับ แล้วก็พลิกบอลหลบไปฝั่งด้านขวาแล้วกดยิงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันนะครับ นี่ก็ได้แล้วลูกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากัน กรณีนี้นะครับ เนี่ยเราเห็นผู้เล่นเราหยุดปุ๊บให้นิ่งแล้วจ่ายจ่ายปุ๊บแล้วพลิกขวามาแล้วยิงด้วยซ้ายนะครับ มันก็จะเป็นสกอร์นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูระยะไกลกันครับ กรณีระยะไกลนะครับ สังเกตไหมมองผู้เล่นขวามือไว้ เราเบี่ยงปุ๊บเขาไปปิดเสาปุ๊บมองผู้เล่นขวามือไว้เห็นไหมเซดอฟพอเขาหยุดปุ๊บเดี๋ยวหยุดปุ๊บเราจ่าย พอปุ๊บให้เขาพลิกซ้ายแล้วก็ยิงนะครับพลิกฝั่ง ซ้ายซ้ายนะแล้วก็ยิงนะครับผมหรือว่าเป็นขวามือผู้เล่นนะครับแล้วก็ยิงนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยพลิกหลบพลิกหลบเขาแล้วเราก็จบสกอร์ครับโอกาสที่จะเป็นประตูน่ะมันอาจจะไม่ได้ถึง100%หรอกครับ แต่ว่ามันก็การันตีว่า มันมีโอกาสเป็นประตูมากกว่าที่เราต้องไปยิงแลกกับผู้เล่นที่เขาบังเสานะครับโอเคครับ กรณีข้อเสียก็มีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ให้ตัวที่ไกลกว่าตัวที่ใกล้นะครับ หรือว่าตัวที่อยู่หลังเลยหลังกำแพงนะครับ ก็อาจจะเขาเรียกอะไร อาจจะเขาจะไม่ได้จ่ายลูกเลี่ยนนะเขาจะจ่ายยกข้ามกำแพงนะครับ นั่นแหละจะเป็นข้อเสียพยายามมองหาตัวที่มันยืนเท่ากำแพงนะครับ อย่าไปยืนตัวที่มันอยู่หลังกำแพงนะครับ มันจะยกข้ามหัวนะครับ มันจะไม่เป็นการจ่าย มันจะทำให้เราแบบเขาเรียกอะไร ยิงไม่ได้นะครับ มันจะเป็นโหม่ง หรือว่าอาจจะแบบจ่ายไม่ตรงอะไรอย่างนี้ครับ พยายามฝึกฝนนะครับค่อยๆทำไปนะครับลูกเขาเรียกว่าอะไรลูก IQ 200 นะครับผมโอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กด กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทำคลิปใหม่ๆครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนเรื่อยๆนะครับอาจจะมีเทคนิคต่างๆครับแล้วก็คลิปรีวิวปนกันไปนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ